ขอให้จิตญาณทั้งหลายในทุกหมู่ทุกเหล่าทุกชั้นทุกภูมิภาคทิพยภาคยาบทั้งหมดทั้งสิ้นตั้งแต่อเวจีมหานรกจนถึงพรหมโลกรวมถึงเขตแดนพิเศษการใช้กรรมในทุกๆเขตแดนเหล่าภูมิที่ภูมิทางเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาลูกเทวดานางไม้ทั้งหลายเหล่าเทพเทวาเทพเสียนทั้งหลายเหล่านาคาเหล่าผู้บำเพ็ญนักบุญนักพรตฤศีธาตุทั้งหลายชาวบังบดชาวลับแปลเจ้าสำนักเจ้าลัทธิเจ้านิกายภาคมืดภาคมารทั้งหลายแล้วก็เหล่า อสุรกายสัมโพสีทั้งหมดทั้งสิ้นนะเหล่าครูครูบาอาจารย์ลูกศิษย์สาวกทั้งหลายลูกหลานบริวารครอบครัวในกูลนะโอของหมู่เราเราท่านที่พ่วงพันกันมาและยังไม่ตรงต่อเน,นื้อหาพระสัจธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นนะน้อมใจขอขอมากรรมโดยพร้อมเพียงกันนะโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัตสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสลาหนังขจฉามิธรรมังสลาหนังขจฉามิสังขังสลาหนังขจฉามิทุติยัมปิพุทธังสลาหนังขจฉามิทุตยิยัมปิธรรมังสลาหนังขจฉามิ ทุติยัมปิสังขังสลานังคชามิตะติยัมปิพุทธังสลาหนังคชามิตตะติยัมปิธรรมังสลานังคชามิตตะติยัมปิสังขังสลานังคชามิขอ,อนอบน้อมองค์มหาบารมีทุกพระองค์ทรงเป็นประธานข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอมอบกายถวายชีวิตแด่คุณพระรัตนตรยัยแด่พระสัจธรรมแด่การโปรดสัตว์ตามองค์มหาบาร,รมีกรรมใดๆที่มูเหล่าข้าพเจ้าทั้งหลายได้เคยหลงบำเพ็ญเอาหลงปฏิบัติเอา ฝึกฝนเอาในตบะฌา,านญาณสติสมาธิในอิทธิริศิตเดชอภินญ,ญาในเอกสภาวะทั้งหลายในปัญญายาณในการปรุงแต่งรจนาธรรมทั้งหลายในเวทมนต์คาถา สายเวททั้งหลายความเชี่ยวชาญเฉพาะทางในลักษณะของเทพเซียนทั้งหลายในบุญบารมีในการปฏิบัติธรรมเอาธรรมทั้งหลายการทำกายทำจิตให้ลำบากในการบําเพ็ญพรนทั้งหลาย หรือเคยเป็นเหตุเป็นปัจจัยทั้งทางตรงและทางอ้อมด้วยการถ่ายทอดคร่ำสอนส่งเสริมสนับสนุนหรือชักชวนบีบปังคับเขี่ยวเข็นในการทำให้ผู้อื่นต้องหลงวกวน บีบคั้นกดดันในการบำเพ็ญธรรมเอาธรรมเหล่านี้ทั้งหลายอันไม่ตรงต่อเนื้อหาพระศธรรมกรรมที่เคยเข้าชานเข้าสมาธิก่อนและสังขารกรรมที่เคยพร่ำบนนนน่นสวดมนต์สวดสรรเสริญ การบูชาการทำบัตรพรีการเข้าเงียบการพรีกรรมการอธิษฐานอ้อนวอนการสังเวยสิ่งต่างๆต่อสิ่งเหนือธรรมชาติองค์มหาบาร,รมีหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายด้วยความหลงงมงาย หลงมัวเมาทั้งหลายกรรมที่เคยหลงเคร่งเครียดจริงจังหลงตั้งเอาเคยบีบคั้นกดดันตนเองลูกหลานบริวารลูกศิษย์สาวกทั้งหลายในการโปรดสัตว์ในการหลงติดตาม เฝ้ายึดเฝ้าติดในองค์มหาบาร,รมีในวิถีวิธีการในการโปรดสัตว์จนกลายเป็นสิ่งปิดบังพระสัจธรรมก่อให้เกิดการกระทบกระทั่งการแตกแยกการจับผิดจับถูก ต่อมูเหล่าผู้โปรดด้วยกันเองกรรมที่เคยเพิกเฉยเมือนเฉยดื้อดึงดื้อรันหรือปฏิเสธปฏิฆะต่อพระสัจธรรมต่อคำเตือนคำสอนขององค์มหาบาร,รมี หรือของครูครูบาอาจารย์ทั้งหลายหลงเอาแต่การบำเพ็ญเฉพาะตัวหลงพึงพอใจในแนวทางของตนสนองความอหังการสนองความยุติิดแห่งตนหลงในความยิ่งใหญ่ของตนไม่เปิดใจ ไม่เปิดอายตนะในการรับฟังพระสัจธรรมทั้งหลายตามความเป็นจริงกรรมที่เคยตั้งสำนักตั้งลัทธิตั้งนิกายในแนวทางของตนเองเคยบิดเบือนพระสัศธรรม คำสอนแห่งองค์มหาบารมีทั้งหลายเพื่อเผยแพร่มิจฉาทิฏฐิแห่งตนให้กับบุคคลอื่นก่อให้เกิดมิจฉาศรัทธาความหลงยึดติดในหมู่เหล่าผู้คนทั้งหลายหรือเป็นไปด้วยการหาอยู่หากิน สแสวงหาลาบสการะก็ตามทีกรรมที่เคยปฏิเสธปฏิคะเคยน้อยอกน้อยใจเพิกเฉยเมือนเฉยความเย่อหยิ่งทนงตนการไว้ตัวถือตัวการหลีกหนีการหลบเลี่ยง ที่เคยมีต่อสังสารวัตรต่อพระสัจธรรมต่อองค์มหาบรมีหรือในการโปรดสรรพสัตวต์ไม่ว่าจะต่อมูลหนึ่งเราใดจนกลายเป็นความคับแคบในตัวมันเองกลายเป็นการปิดกั้นปิดบังต่ออนุภาพความสว่างสวยัย ต่อาการสละการเกื้อกูลทั้งหลายไม่สามารถโปรดสัตว์ได้อย่างกว้างขวางและขอบเขตตามองค์มหาบาร,รมีได้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้สำนึกผิดแล้วขอองค์มหาบาร,รมีทุกพระองค์ทรงเป็นประธาน ทรงได้โปรดยกโทษโอโหสิกรรมแก่เราข้าพระเจ้าทั้งหลายต่อกรรมทั้งหมดทั้งมวลที่เคยหลงบำเพ็ญหลงพร่ำสอนผู้อื่นมาทั้งหมดทั้งสิ้นในทุกกรณีกรรมในทุกลักษณะกรรม ไม่ว่าจะกระทำเองก็ตามหรือกระทาต่อลูกหลานบริวารลูกศิษย์สาวกทั้งหลายห้อยกรรมทั้งหลายพึงเป็นอโหสิกรรมแก่เราข้าพระเจ้าทั้งหลายนับตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไปหากเกิดในภพหนึ่งชาติใดก็ตาม ก็ขออยากให้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้เป็นผู้ที่หลงติดหลงยึดหลงมัวเมาในสิ่งต่างๆทั้งหลายหรือหลงยึดโลก,กียธรรมโลก,กีสุขทั้งหลายให้ข้าพเจ้าทั้งหลายเป็นผู้ที่ตรงต่อพระสัจธรรม ได้ความสมุดเฉดเด็ดขาดไม่ลังเลหวั่นไหวต่อสิ่งใดและข้าพเจ้าทั้งหลายขอประกาศสละประกาศถอนตัณหาความพึงพอใจความหลงยึดติดความหลงตั้งเอาในตบะชานญาณสติสมาธิ ในปัญญาญาณในธรรมาพิสมัยทั้งหลายในอิทธิฤทธิเดชคุณวิเศษในความเชี่ยวชาญเฉพาะตัวเฉพาะตนทั้งหลายหรือในการปฏิบัติในธรรมในนิพพานการทรงนิ่งในจิต ในเอกสภาวะทั้งหลายความพึงพอใจในการปีกวิเวกค,ความสันโดษการจมแช่เสื่องซึมอยู่กับตัวเองอยู่กับสภาวะทั้งหลาย หรือความพึงพอใจในธรรมอารมณ์ในความสุขความสงบอละเอียดแห่งจิตทั้งหลายขอประกาศสลาประกาศถอนสิ่งทั้งหลายอุปทานในธรรมทั้งหลายไม่ว่าจะในแง่หนึ่งมุมใดก็ดี ไม่ว่าจะขนาดจิตหนึ่งขนาดจิตใดก็ดีที่ยังเป็นเหตุเป็นเชื้อเป็นปัจจัยในการกีดกันขัดขวางต่อความขี้คลายสว่างสวยต่อการโปรดสัตว์ตามองค์มหาบาร,รมีทั้งหมดทั้งสิ้น และข้าพระเจ้าทั้งหลายขอชดเชยชดใช้ในนี่เวณนิกรรมทั้งหลายด้วยทิวาศาสนาบาร,รมีที่มีต่อพระสัจธรรมที่มีต่อองค์มหาบาร,รมีทั้งหลายขอชดเชยชดใช้ด้วยการตรงต่อสัจธรรม ในการบวชการสลักการเกื้อกูลต่อสังสารวัตรต่อพระศาสนาและการโปรดสัตว์อย่างกว้างขวางไร้ขอบเขตตามองค์มหาบร,รมีทั้งหลายขอให้สัรพสัตว์ทั้งหลายในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรของเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายครูบาอาจารย์ทั้งหลายลูกศิษย์สาวกลูกหลานบริวารทั้งหลายที่ยังไม่ตรงต่อเนื้อหาพระธรรมา ทั้งที่สัมพันธ์กันมาหรือไม่ก็ดีเพิ่งมีส่วนในทั่วกันไปตลอดและนานเทินอโหสีอโหสีอโหสีโสโสโส